สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนนะคะ วันนี้ที่สวนลุงทรงของเรามีการฉีดพ่นใบทุเรียนนะคะ สำหรับการฉีดพ่นในครั้งนี้เราก็เน้นไปที่การเติมอาหารแล้วก็ป้องกันกำจัดแมลงนะคะ ตอนนี้แมลงที่เราเห็นเดินตรวจแปลงทุกวันก็คือจะต้องเห็นทุกวันก็คือเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ ก็ยังมีให้เห็นตลอดนะคะ การพ่นรอบนี้ก็เป็นการพ่นป้องกันไปด้วยแล้วก็กำจัดไปด้วยนะคะ ตัวเพลี้ยไก่แจ้ก็ชอบหลบอยู่ใต้ใบ พ่นไปก็พอรู้ว่าพ่นยาเขาก็จะหนีไปหลบอยู่ใต้ใบอีกแล้ว ยาก็จะไม่โดนตัวเขาอะค่ะ ก็อาจจะต้องใช้การพ่นซ้ำนะคะ แล้วก็ควบคุมการกระจายการแพร่ของเขาอะนะคะ การแพร่กระจายของเขา สำหรับที่สวนก็ตอนนี้เป็นการพ่นครั้งที่2ค่ะ แต่ว่ามันก็ล่วงเลยเวลาหน่อย ตัวนี้นะคะ เพลี้ยไก่แจ้ที่เราเห็นเป็นตัวสีขาวๆมีหางมีปีกแบบนี้นะคะ ก็คือเขายังไม่เต็มวัยเป็นตัวอ่อนของเขานะคะ ถ้าเขาโตเต็มวัยแล้วเนี่ย เขาจะมีอายุยาวถึง6เดือนเลยนะ เขาจะซ่อนอยู่ในใบของทุเรียนของเราค่ะ แล้วก็เวลาเขาเป็นตัวเต็มวัยแล้วเนี่ย เวลาเขาวางไข่ เขาก็จะวางไข่เข้าไปในเนื้อเยื่อของใบทุเรียนเราค่ะ ไข่1ตัวเนี่ย เขาจะวางไข่ได้ประมาณ 8-14 ฟองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นระบาดเยอะๆ เราต้องรีบควบคุมและจัดการนะคะ ในการบริหารจัดการสวนช่วงนี้สำหรับจังหวัดตราดนะคะ สวนลุงทรงของเราอยู่ในจังหวัดตราดนะคะ ในพื้นที่จังหวัดตราดตอนนี้ก็คือเรียกว่าฝน8แดด4แบบเป็นรองแค่จังหวัดระนองเลยนะคะ คือปริมาณน้ำฝนค่อนข้างเยอะตกกันแทบทุกวันนะคะ เราจะหาจังหวะการทำงานได้ค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นการดูเรดาร์ประกอบ การดูพยากรณ์ประกอบเป็นเรื่องที่ว่า เราจะต้องสนใจและใฝ่รู้ไว้เลยนะคะ เพื่อการทำงานของเราจะได้ไม่เสียหาย ถ้าเราผสมยาพ่นยาไปแล้วนะคะ ต้นทุนการใช้ยา ต้นทุนการใช้ปุ๋ยสำหรับพ่นทางใบค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นดูจังหวะอากาศให้ดีๆ แล้วก็จัดการพ่นสำหรับตัวยาที่ใช้ป้องกันและกำจัดเพลี้ยไก่แจ้ของที่สวนในวันนี้นะคะ วันนี้เราใช้ตัวยาโอเมโทเอตค่ะ หรือว่าโอเมโทเอตนะคะ เป็นชื่อสามัญ ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้ก็คือลองสอบถามในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ว่าตัวยาโอเมโทเอตมันมียี่ห้ออะไรบ้างนะคะ ก็ลองเสาะหามาใช้ดูค่ะ ป้องกันไว้ก่อน อย่าให้มันมีเยอะจนใบของเราเสียหายนะคะ เพราะชุดใบของทุเรียนตอนนี้มีความสำคัญทุกชุดเลยนะคะสำหรับการทำดอกทุเรียน คือถ้าชุดใบเสียหายไปแล้วเนี่ย การดูแลรักษาลูกก็จะยากไปด้วยนะคะ ถ้าทุเรียนมีลูกขึ้นมาแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นเรารีบจัดการป้องกันใบของเราซะตั้งแต่เนิ่นๆค่ะสำหรับที่สวนนะคะ ช่วงนี้เรามีการตัดแต่งแขนงใบทุเรียนที่แน่นทึบอยู่ในทรงพุ่มอะค่ะ ที่สวนก็ได้มีการตัดแต่งกันนะคะ แล้วสำหรับการตัดแต่งของเรา เราจะไม่เก็บแขนงหรือว่าเก็บกิ่งเก็บอะไรที่เราแต่งไว้ออกมานะคะ เราจะทิ้งไว้ใต้โคนเพื่อให้เป็นอินทรีย์วัตถุต่อไปนะคะสำหรับการทำงานในวันนี้เราก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะคะ เน้นป้องกันกำจัดแมลงอย่างเดียว ส่วนปุ๋ยทางใบเราก็ให้อยู่นะคะ ที่สวนก็ยังใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ 20 20 20 อยู่นะคะพ่นทางใบ ตอนนี้มันเป็นฤดูฝนนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยทางใบซึ่งเป็นปุ๋ยเกล็ดจะประหยัดนะคะ ต้นนี้เป็นทุเรียนต้นเล็กนะคะ ที่เราปลูกแซมขึ้นมาสำหรับต้นใหญ่ที่ตายไปเราก็จะแซมต้นเล็กขึ้นมา ตอนนี้ที่เห็นยอดเขากุดๆอยู่เนี่ย ก็เรามีการเริ่มจัดทรงพุ่ม เริ่มบล็อกปลายกิ่งกันบ้างแล้วนะคะ เพื่อจะได้กิ่งได้ลำต้นที่ใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะคะ ต้องทำการบล็อกกันไว้ตั้งแต่เล็กๆแบบนี้เลยค่ะ เอาไว้จะมาทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าเราทำโครงสร้างทุเรียนเล็กแบบไหนให้ดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ